นิยายเสียงผู้แปลยามค่ำคืน นิยายที่ทางเรานำมาแปลได้ฟังเองทุกตอนเลยเกิดการล่าช้า ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วย บทที่ แปด การจัดอันดับอาหาร หนึ่งร้อย อันดับแรก เทียนเทียนอาหารที่คุณพูดถึง อยู่ในร้านนี้เหรอ ที่ทางเข้าร้านอาหารมี ห้า คนชาย สอง คน และผู้หญิง สาม คนนำโดยหลินเทียนเถียน คนที่พูดคือชายหนุ่มที่มีส่วนสูง หนึ่งจุดแปด เมตร และตัดผมชื่อหวังต้าจงเขาเป็นนักเรียนที่มีครอบครัวที่เจริญรุ่งเรืองมากที่สุดในบรรดา ห้า คน ใช่แล้วน้ำจิ้มเนื้อร้านนี้อร่อยจริงๆ หลินเทียนเถียนยังคงสวมเสื้อผ้าขี้เล่นเหมือนเดิมในระหว่างวัน แสดงให้เห็นถึงความมีชีวิตชีวาและความน่ารักของเธอ แล้วย้ายไปโรงแรมอื่นแล้วมันหายากที่ทุกคนจะรวมตัวกันไปกินหม้อไฟที่ศูนย์อาหารกันเถอะ หนุ่มหล่อผิวบอบบางอีกคนแนะนำ ชื่อของเขาคือโจเฟยและเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดกับหวังต้าจือเนื่องจากพวกเขาขาดความแข็งแกร่งของความเป็นชายเล็กน้อย ทั้งสองจึงมักถูกเรียกติดตลกว่าวีรบุรุษแรงเวอร์ชั่นมหาวิทยาลัยทั่วไป ใช่แล้วคุณสามารถกินหม้อไฟได้หวังซงซินรีบตะโกนร้านอาหารแห่งนี้มีเพียงป้ายที่ดูดีเท่านั้น ในด้านอื่นๆก็ไม่ต่างจากร้านอาหารแมลงวันทั่วไป จางเหมิงคุณคิดอย่างไร เขามองไปข้างหลังเขาที่หญิงสาวที่มีใบหน้ากลมและมีกระบนใบหน้าของเธอและกระพริบตาอย่างหนัก ฉันไม่คัดค้านแต่มันเป็นเรื่องของคุณจางเหมิงใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ เธอมีดวงตากลมโตและใบหน้าที่ละเอียดอ่อนหากเธอสามารถควบคุมปากที่โลภและลดน้ำหนักได้เธอจะเป็นร่างที่น่าทึ่งอย่างแน่นอน เอาละไม่มีปัญหาหวังต้าจือตบหน้าอกของเขาหุบปากพวกคุณเคยตกลงกันมาก่อนและตอนนี้ฉันต้องเปลี่ยนใจอย่าคาดหวังว่าเทียนเทียนจะโทรหาคุณในครั้งต่อไปยังคงเงียบอยู่หญิงสาวร่างสูงผมหยิกยาวสำลักแล้วหยุดหัวเราะเดินตรงเข้าไปในร้านอาหารแล้วนั่งลง เมื่อเห็นสิ่งนี้หวังต้าจือและโจเฟยก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องติดตามอย่างเงียบๆแต่พวกเขาได้ตัดสินใจที่จะจับผิดในภายหลังเกรงว่าหลินเทียนเถียนจะพูดถึงการมาที่นี่เพื่อทานอาหารตลอดทั้งวัน สำหรับจางเหมิงตราบใดที่เขามีของกินเฉินชงรู้จักผู้หญิงผมยาวหยิกและเขามากับหลินเทียนเถียนเมื่อคืนนี้เนื่องจากเธอมีนิสัยเย็นชาจึงทำให้ผู้คนจำชื่อเธอซูหลานได้ง่าย หัวหน้าเฉินมาทานอาหารเย็นกันเถอะจู่ๆรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่เย็นชาของซูหลาน เธอยังจำได้ว่าเฉินชงรีบวิ่งออกจากครัวพร้อมกับมีดทำครัวหลังจากที่เธอตะโกนว่าช่วยด้วยเมื่อคืนโดยมีคำหนึ่งเขียนอยู่ทั่วใบหน้าของเขาตื่นตระหนก เอาละฉันรินชาให้คุณก่อนไม่ค่อยเห็นคนมาเยี่ยมมากนักดังนั้นเฉินชงจึงมีความสุขตามธรรมชาติและเติมชาลงในกาอย่างรวดเร็ว เจ้านายโปรดสั่งซี่โครงหมูตุ๋นมันผัดหมูนึ่งแป้งข้าวเจ้าเป็ดผัดซีอิ๊วหมูตุ๋นผักดองและเนื้อพริกหยวก ก่อนที่หวังซงซินจะพูดจบเฉินชงก็รีบหยิบเมนูออกไปแล้วพูดว่าขออภัยไม่มีอาหารที่คุณสั่งไว้เลย ขืนคุณเป็นเจ้าของร้านอาหารไม่มีแม้แต่อาหารธรรมดาธรรมดาพวกนี้ด้วยซ้ำแล้วเราจะกินอะไรดีละ ถูกต้องเราอนุญาตให้กินหญ้าได้หรือไม่หวังต้าจือและโจเฟยไม่เต็มใจที่จะมาที่นี่เพื่อทานอาหาร เมื่อพวกเขาได้ยินคำตอบนี้พวกเขาก็หมดความอดทนทันทีและเกือบจะคว้าคนอื่นๆและจากไป หลินเทียนเถียนและสู้หลานต่างก็แสดงความสับสนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอดีตซึ่งในที่สุดก็ได้จัดตั้งกลุ่มคนขึ้นมาเพื่อดูแลธุรกิจของเฉินชงเขาไม่ฉลาดขนาดนั้นใช่ไหม เฉินชงยิ้มอย่างขมขื่นในใจเป็นเพราะคนกลุ่มนี้มาที่ประตูบ้านทำให้เขาไม่อยากทำลายโอกาสที่หายากนี้กับอาหารจานก่อนๆเขาได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วและตัดสินใจว่าจะเป็นการดีกว่าที่จะมุ่งมั่นเพื่อความสมบูรณ์แบบมากกว่าการคิดเลขเพียงอย่างเดียว อาหารไม่ได้เกี่ยวกับปริมาณแต่อยู่ที่รสชาติ นี่คือวิถีพระราชา ตราบใดที่คุณยังคงทำงานให้เสร็จ ก็จะมีอาหารมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราจะสั่งอะไรได้อีกละหลินเทียนเถียนเหลือบมองเฉินชงอย่างขุ่นเคืองและช่วยเหลือได้ทันท่วงที เฉินชงเกาหัวมีแต่ซอสเนื้อและหมูฝอยรสปลา อะไร หวังต้าจือทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว นอกเหนือจากซอสเนื้อแล้วมันคือของหวานของหลินเทียนแต่หมูฝอยรสปลานี่มันอะไรกันไม่สามารถใช้ได้กับที่อื่นนอกจากของคุณ คุณจริงจังที่จะหลอกเราเหรอ ไม่ต้องห่วงนะทุกคนหมูฝอยรสปลานี้ฉันพัฒนาขึ้นมาเป็นพิเศษเมื่อคืนนี้ และมีรสชาติดีมากเฉินชงอธิบายอย่างรวดเร็ว เขาเข้าใจความคิดของคนกลุ่มนี้เป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะออกมาทานอาหาร แต่พวกเขากินได้เพียงสองจานเท่านั้น ซึ่งคงเป็นเรื่องยากที่ใครจะยอมรับได้ ไม่ว่ารสนิยมของคุณจะอร่อยแค่ไหน จะมีประโยชน์อะไรล่ะพวกเราห้าคนจ้องจานอาหารไม่ได้ใช่ไหม โจเฟยโต้กลับ หลินเทียนเถียนและสู้หลานดูไม่ดีพวกเขาต้องการทำให้บรรยากาศสว่างขึ้น แต่หาทางเข้าไม่ได้ดังนั้นพวกเขาจึงทำได้แค่เงียบไว้ แน่นอนว่าถ้าหวังต้าจือและโจเฟยต้องการเปลี่ยนไปยังร้านอื่นพวกเขาจะไม่คัดค้าน เฉินชงเห็นความยากลำบากของหลินเทียนเถียนและเพื่อนของเขาและรู้สึกโล่งใจทันทีและพูดว่าฉันสามารถทำให้มันเป็นมื้ออาหารชุดสำหรับคุณ ถ้าคุณยังคิดว่ามันรสชาติแย่ฉันจะจ่ายเองใส่กระเป๋าแล้วเลี้ยงหม้อไฟให้คุณ ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หลุดออกมา นักศึกษาทั้งห้าคนก็ตกตะลึงและมองดูเขาด้วยความไม่เชื่อ คุณแน่ใจเหรอดูเหมือนหวังต้าจือจะไม่ได้ยินชัดเจนและหยิบหูของเขาขึ้นมา บอสเฉิน หลินเทียนเถียนคิดว่าเฉินชงกำลังแสดงอารมณ์ออกมาและกำลังจะหยุดเขาแต่ถูกมือของเฉินชงขัดไว้ฉันแน่ใจ มีใครมีความคิดเห็นบ้างไหม หวังต้าจือเยาะเย้ยไม่ใช่พ่อครัวที่เป็นคนสุดท้ายที่จะบอกว่ารสชาติดีหรือไม่ แต่เป็นคนทานอาหาร ฉันไม่คัดค้านโจเฟยกอดอกและส่ายหัวอย่างดูถูก ฉันก็เหมือนกันจางเหมิงยกมือขึ้น พูดตามตรงในยุคนี้ไม่มีใครสามารถซื้อหม้อไฟได้ แต่คำพูดของเฉินชงปลุกเร้าจิตวิญญาณการแข่งขันของทุกคนได้อย่างชัดเจน เมื่อเห็นว่าทั้งสามโหวตผ่านไปหลินเทียนเถียนและสู้หลานไม่รู้ว่าจะพูดอะไรและพยักหน้าเงียบๆ เฉินชงไม่เสียเวลาและหันหลังกลับเข้าไปในครัว เทียนเถียนเจ้านายคนนี้อาจจะพ่ายแพ้ จางเหมิงกระซิบในเวลานี้ คุณกินมันแล้วเหรอหลินเทียนเทียนรู้สึกประหลาดใจ ปกติคุณไม่ชอบไปฟอรัมอาหารของมหาวิทยาลัย ดังนั้นคุณจึงไม่รู้ว่ามีการจัดอันดับอาหารยอดนิยม หนึ่งร้อย อันดับทั่วเมืองมหาวิทยาลัยจางเหมิงลูบแก้มอันอวบอิ่มของเธอ ดูเศร้าๆ มีของแบบนี้ด้วยเหรอร้านนี้อยู่อันดับไหนโจเฟยถามอย่างรวดเร็ว มันไม่อยู่ในรายชื่อจางเหมิงส่ายหัวเพื่อนร่วมชั้นสองสามคนที่มาทานอาหารที่นี่ได้แสดงความคิดเห็น การประเมินเป็นอย่างไรหวางซงซินสงสัย มีเพียงสี่คำเท่านั้นจางเหมิงชี้นิ้วสี่นิ้วแล้วพูดทีละคำ เคารพและอยู่ห่างๆไว้ อากาศดูเหมือนจะสงบอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นหวังต้าจือและโจเฟยก็ไม่สามารถกลั้นไว้ได้อีกต่อไปและระเบิดเสียงหัวเราะ ในห้องครัวเฉินชงได้ยินการสนทนาข้างนอกอย่างชัดเจน และนอกจากยิ้มอย่างขมขื่นแล้วเขายังไม่สนใจที่จะปกป้องตัวเองอีกด้วย ตราบใดที่คุณชนะการพนันนี้ใบหน้าที่หายไปทั้งหมดจะฟื้นคืนมา ทุกอย่างเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ เขาหลับตาเข้าไปในโกดังอุปกรณ์ประกอบฉาก และได้รับวัตถุที่มีลักษณะคล้ายม้วนคัมภีร์อันที่สาม หลังจากที่ศีรษะของเขารู้สึกเวียนหัวเป็นเวลาสองวินาที ความทรงจำที่คุ้นเคยและไม่คุ้นเคยก็ปรากฏขึ้นในใจของเขา นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำหมูฝอยรสปลาแท้ๆนอกจากขั้นตอนและส่วนผสมต่างๆแล้วยังมีการควบคุมความร้อนและอื่นๆ ทุกรายละเอียดได้รับการดูแล เฮ้อ เขาถอนหายใจยาวด้วยความหดหู่และเก็บความคิดยุ่งๆทั้งหมดทิ้งไป การจะชนะการพลิกฟื้นครั้งนี้ได้หรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับผลกระทบของหมูฝอยรสปลาแท้ๆนี้
ครับกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ